คณิตเพิ่มเติมม สี่ เรื่องตรรกศาสตร์แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ สิบแปด ค่ะ บริษัทสินเชื่อแห่งหนึ่งค่ะ ให้กู้เงิน หนึ่งแสน บาท โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ จงหาว่าบุคคลต่อไปนี้สามารถกู้เงินกับบริษัทนี้ได้หรือไม่ มีทั้งหมด สาม คนค่ะ เรามาดูเงื่อนไขกันก่อนค่ะ เขาบอกว่าผู้กู้ค่ะ จะต้องมีเงินเดือนค่ะ ไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาท แล้วถ้าผู้กู้มีคู่สมรส ผู้กู้กับคู่สมรสจะต้องมีเงินเดือนรวมกันค่ะ ที่ไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาท และผู้กู้ค่ะ จะต้องมีเงินเหลือหลังหักค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมากกว่า ห้าพัน บาทค่ะ เรามาดูคนแรกค่ะ สัญญา สัญญาได้รับเงินเดือนเดือนละ สามหมื่นหกพัน บาท ถ้าเรามาพิจารณาแต่ละเกณฑ์ค่ะ เกณฑ์แรกค่ะ มีเงินเดือนไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเกณฑ์แรกสัญญาผ่านค่ะ สัญญามีภรรยาค่ะ ภรรยาได้เงินเดือนเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่เขาบอกว่าเงินเดือนของผู้สมรสค่ะ รวมกันจะต้องไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น สามหมื่นหกพัน กับ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ รวมกันเกิน เจ็ดหมื่น เพราะฉะนั้นสัญญาผ่านเกณฑ์ข้อที่สองค่ะ สัญญามีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน สามหมื่นสามพัน บาทค่ะ ภรรยามีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน สามหมื่นสี่พัน บาท แต่เกณฑ์ข้อที่สามบอกว่าผู้กู้ค่ะ เขาหมายถึงผู้กู้อย่างเดียว จะต้องมีเงินเหลือหลังหักค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะ มากกว่า ห้าพัน บาท ผู้กู้มีเงินเดือน สามหมื่นหกพัน หักค่าใช้จ่าย สามหมื่นสามพัน ค่ะ เหลือแค่ สามพัน บาท เพราะฉะนั้นไม่ผ่านเกณฑ์ข้อที่สามค่ะ ขอไข่ค่ะ กวินได้รับเงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาท ผ่านเกณฑ์ค่ะ เพราะว่ามีเงินเดือนมากกว่า สามหมื่น ภรรยาไม่มีรายได้ค่ะ ก็คือมีคู่สมรส เพราะฉะนั้นรายได้ของคู่สมรสค่ะ รวมกับของผู้กู้ ปรากฏว่าไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท เพราะฉะนั้นไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ ขอควายค่ะ ม่านแก้วเป็นม่ายค่ะ มีลูกหนึ่งคน เป็นม่ายแสดงว่าไม่มีคู่สมรสค่ะ ได้เงินเดือนเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท ผ่านเกณฑ์ค่ะ เพราะมากกว่า สามหมื่น ข้อที่สอง เราไม่ต้องพิจารณาค่ะ เพราะว่าไม่มีคู่สมรส มีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน สี่หมื่น บาทค่ะ รายได้ เจ็ดหมื่น มีค่าใช้จ่าย สี่หมื่น เหลือหลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามหมื่น บาท ซึ่งเกิน ห้าพัน ตามเงื่อนไขข้อที่สาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ผ่านค่ะ ข้อนี้ค่ะ ม่านแก้วค่ะ จึงเป็นบุคคลเดียวที่สามารถกู้เงินกับบริษัทนี้ได้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ